สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกนะครับก็เปิดมาเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนผมก็ทำไปก่อนหน้านี้ล่วงหน้าแล้วนะครับอาจจะเริ่มต้นสตาร์ทช้าหน่อยแต่ว่าเรารอให้ลีกปิดและผมว่าความเคลื่อนไหวหลังจากนี้มันยังสนุกในทุกๆวันนะครับวันนี้ข่าวสารมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับติดตามได้เลยฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ของคิดไซด์โค้ง Facebook TikTok นะครับรวมถึงในช่องทางของเว็บไซต์ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับ 300,000 Subscribe ของเรานะครับและนี่ครับสปอนเซอร์ใจดีในช่วงนี้คือน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างข้อบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับซึ่งช้างเองเนี่ยสนับสนุนฟุตบอลทุกระดับเลยนะครับตั้งแต่เยาวชนไทยลีกทีมชาติไทยรวมถึงระดับโลกอย่างเลสเตอร์ซิตี้และก็ช่วงนี้นะครับคือการส่งใจเชียร์ทัพช้างศึกคอบอลคอช้างคอเดียวกันน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างก็มีกิจกรรมดีๆให้กับแฟนบอลไปชมไปเชียร์ทีมชาติไทยกับเพื่อนซีติดจอยักษ์ที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยสยามพารากอนก่อนหน้านี้ด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมสนุกๆเพียบเลยครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาฝากแฟนบอลไทยอีกแน่นอนยังไงก็ติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook ช้างเวิลด์นะครับขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างอีกครั้งหนึ่งนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับ
คลิปนี้เปิดหัวด้วยเรื่องราวของราชบุรีกันบ้างนะครับหลังจากที่ปิดดีล2ตัวต่างชาติใหม่ไปแล้วทั้งยาเซอร์บาลเด้กองหลังและก็ศูนย์หน้าอย่างเกียบองดีเปรล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็ได้ตัวรุกโควต้าเอเชียนะครับซึ่งมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะเป็นนักเตะญี่ปุ่น ซึ่งน่าจะเป็นรายนี้ครับทัศยะทานากะที่เพิ่งหมดสัญญากับอาวิสปาฟุกุโอกะทีมในเจลีก1ของญี่ปุ่นนะครับซึ่งตัวเขาเนี่ยในช่วงวัยเด็กก็ไปทดสอบฝีเท้ากับอาวิสปาแต่ไม่ผ่านก่อนจะไปสร้างชื่อกับโรงเรียนมัธยมและก็มหาวิทยาลัย คิวชูซังเกียวซึ่งถือว่าเป็นท็อป 10 ของฟุตบอลระดับโรงเรียนและก็มหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นด้วยและก็ไปเล่นให้กับทางโรอาโซคุมาโมโตะในเจลีก2แต่ก็ไม่ค่อยได้โอกาสเท่าไหร่ครับในช่วงแรกเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องโฟกัสเรื่องของการเรียนไปด้วยเล่นไปด้วยและก็ถูกปล่อยตัวให้กับ FC กิฟุแล้วก็ไปแจ้งเกิดด้วยการลงสนาม 19 นัดในทุกรายการกับทีมนี้แหละครับหลังจากนั้นก็ระเบิดฟอร์มเลยกับโรอาโซอีกครั้งหนึ่งในปี 2018 หลังได้โอกาสเป็นตัวหลักลงเล่นถึง 43 นัดทำไป 9 ประตูกับ 12 แอสซิสต์และก็โดนกัมบะโอซาก้าทุ่มซื้อตัวไปร่วมทีมในปี 2019 และก็เป็นเจลีกครั้งแรกของเจ้าตัวนะครับกับลีกสูงสุดเคยลงสนามเผชิญหน้ากับชนาธิปสงกระสินมาแล้วสมัยที่เจยังเล่นให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรหลังจากนั้นครับก็ย้ายไปอยู่กับโออิตะทรินิตะร่วมงานกับนักเตะไทยอย่างนิวธิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่ BG ปทุมเนี่ยปล่อยให้ยืมตัวไปเล่นในเจลีก1เวลานั้นและก็อยู่ในชุดคว้าอันดับ 9 ของเจลีกด้วยกันทานากะเองก็มีโอกาสเผชิญหน้ากับนักเตะไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งกับชิมิสึที่มีธีรศิลป์แดงดาไปค้าแข้ง แล้วก็ธีราทรบุญมาทันนะครับที่กำลังขึ้นหม้อกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในตอนไปเล่นเจลีก1ก็มีโอกาสดวลกันโดยตรง เพราะตัวเขาเนี่ยเล่นปีกขวาส่วนอุ้มเล่นแบ็กซ้ายมันชนกันอยู่แล้ว และจากฟอร์มกับโออิตะทำให้เขาโดนอุระวะเรดดึงตัวไปร่วมทีมและยังเผชิญหน้ากับธีราทรอย่างต่อเนื่องและยิงประตูใส่มารินอสในปี 2021 ส่วนปีต่อมาย้ายไปอยู่กับอัลวิสปาในบ้านเกิดเพื่อลบแผลใจจากการที่ไม่ผ่านการคัดเลือกในวัยเด็ก ลงสนามไป 32 นัดทุกรายการทำ2ประตูกับ2แอสซิสต์แต่ว่าในปี 2023 คือปีที่แล้วเนี่ยนะครับเขาเสียตำแหน่งตัวจริงทำให้ 2 ปีหลังเนี่ยลงสนามรวมกันเพียงแค่ 20 นัด และก็ทำไป 3 แอสซิสต์ก่อนที่จะย้ายมาค้าแข้งกับราชบุรีในฤดูกาลหน้า ก็มาดูกันนะครับว่าการกลับมาของทานากะจะเติมเต็มราชันมังกรมากน้อยแค่ไหนในวัย 32 แต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาโหมันคับแก้ว คุณดูอย่างในรายของโคทาโร่โอโมรินะครับที่อยู่กับทางเมืองทองความฟิตของโอโมริเนี่ยยังไม่ถึง 100% ด้วยซ้ำไปที่จะเล่นในเจลีกได้ แต่ก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในบางเกมที่ลงสนามให้กับเมืองทองจากจังหวะการเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาดแล้วก็มีความแข็งแกร่งที่น่าทึ่งเหมือนกันทั้งที่ไม่ได้ firm คือดูจะท้วมๆด้วยซ้ำไปดังนั้นต้องดูว่าทรงของทานากะที่มาเนี่ยจะสมบูรณ์ขนาดไหนถ้าอาการบาดเจ็บไม่มีแล้วเนี่ยนะครับขอเวลาเรียกความฟิตจับจังหวะความมั่นใจหน่อยด้วยความเป็นปีกในสไตล์เจลีกเนี่ยจังหวะจากคนในการเลือกเล่นการ transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกน่าจะยอดเยี่ยมแหละครับส่วนสุโขทัยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็คว้าตัวมาเทอุสลีมากองหน้าของราชบุรีที่ปล่อยตัวไปนะครับเพื่อเปิดทางให้กับศูนย์หน้าตัวใหม่ทางฝั่งของค้างคาวไฟก็รับเก็บไว้เพื่อเอาไปร่วมงานกับทางจอห์นบาโจและก็มีนักเตะไทยที่ทยอยเข้าทีมทั้งรัชนาอรัญญไพโรจน์ทัศนพงษ์หมวดดารักจากแบงคอกยูไนเต็ดอภิชาติเดนหมานจากประจวบซึ่งก็มีการเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นดีล official ตามมาด้วยศิโรจน์ฉัตรทองที่หมดสัญญากับลำพูนแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่กับสุโขทัยรวมถึงอีกหนึ่งคนนั่นคืออับดุลนาฟิตบือรายเฮงนะครับที่ยกเลิกสัญญากับทางโปลิสเทโรเพื่อต้องการเล่นในลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งก็ยังเดินหน้าต่อเนื่องนะครับโควต้าเอเชียก็มีโผล่มาให้เห็นเหมือนกันสำหรับสุโขทัยซึ่งเป็นดีลเซอร์ไพรส์กับการมาแทนที่ของเรียวเฮอาราอินักเตะคนนั้นก็คือฮิคารุมัตสึอิมิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่นจากสโมสรโครูบาร่าในลีกของเซอร์เบียโปรไฟล์ดาวเตะคนนี้เนี่ยเส้นทางคล้ายๆกับทางโนบุรุชิบุระของการท่าเรือนะครับเป็นนักเตะญี่ปุ่นที่ไปเติบโตและค้าแข้งในเวทีของฟุตบอลยุโรปซะส่วนใหญ่คือเริ่มต้นเนี่ยมัตสึอิเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรับและก็เซนเตอร์ปัจจุบันเนี่ยอายุเพิ่ง 25 และเป็นหนึ่งในนักเตะญี่ปุ่นในองค์กรยูโรพลัสที่จะผลักดันนักเตะให้ออกไปค้าแข้งในยุโรปที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2007 โครงการแบบนี้ฟุตบอลไทยไม่มีครับเราถึงไม่ค่อยมีโอกาสที่จะส่งเด็กไปเล่นต่างประเทศในพื้นที่สำคัญที่จะพัฒนานักฟุตบอลไทยตอนนั้นเนี่ยมัตสึอินะครับ เป็นเด็กฝึกของฮอกไกโดก่อนจะมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยชูเคียวและก็ถูกส่งไปเล่นให้กับทางสวาร์ในดิวิชั่น 3 ของออสเตรียและก็ใช้เวลาเพียงแค่2เกมยิงประตูแรกให้กับทีมได้หลังจากนั้นตัวเขาก็ดีต่อเนื่องครับยิงประตูแอสซิสต์จนทีมรั้งรองจ่าฝูงแต่ก็เจอสถานการณ์โควิดระบาดทำให้โดนตัดจบและก็ทีมเนี่ยประสบปัญหาจนต้องปล่อยตัวเขาออกมาซึ่งตัวเขาเองก็ย้ายไปเล่นกับทีมอย่าง FK Ruda ในมอนเตเนโกรซึ่งเป็นเกมแรกในรอบ10เดือนของเขาในเวลานั้นนะครับจากสถานการณ์โควิดก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของทุกวงการบนโลกใบนี้แต่ผลงานของทางมัตสึอิก็ยังโชคดีนะครับที่เขากลับมาได้ไวและก็มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมและถูกยกย่องว่าเป็นนักเตะที่ดูแลตัวเองในช่วงโควิดได้ดีมากๆแต่มีเรื่องดีนะครับก็ต้องมีเรื่องของเคราะห์ร้ายเข้ามาบ้างเพราะว่านัดสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยเขาดันมาเจ็บเอ็นไขว้หน้าแล้วก็หมอนรองกระดูกฉีกขาดต้องพักนานถึง8เดือนแต่ด้วยความมีเลือดนักสู้นะครับของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ยอมแพ้อยู่แล้วให้สัมภาษณ์ว่ามีเป้าหมายจะต้องมีชื่อไปบอลโลก 2026 ให้ได้ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็กลับมาลงสนามในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ก่อนจะทำผลงานได้ดีในเกมอุ่นเครื่องกับดินาโมเคียฟยอดทีมจากยูเครนและสุดท้ายเนี่ยตัวเขาก็ย้ายไปอยู่กับทางจากเกียสโลเนียทีมในลีก 2 ของโปแลนด์พร้อมบทบาทใหม่ในตำแหน่งกองหลังและก็มิดฟิลด์โดยมีจุดเด่นคือการเข้าปะทะที่หนักหน่วงแบบถึงลูกถึงคนชิงจังหวะการเล่นก่อนแนวรุกจะได้บอลแล้วก็สามารถออกบอลสั้นและบอลยาวได้ดีบิวอัพได้แหละครับหลังจากนั้นตัวเขาก็เลือกย้ายไปค้าแข่งกับทางโคลูบาร่าในเซอร์เบียซึ่งเป็นทีมล่าสุดก่อนจะย้ายมาอยู่กับสุโขทัยนี่แหละครับมาที่การท่าเรือกันบ้างหลังจากปิดดีลตัวต่างชาติครบแล้วนะครับทุกโควต้าทั้งตัวจริงและตัวสำรองก็มีการเซ้งในระบบเชียงกงหมดแล้วนะครับที่แฟนๆบอกมาก็ได้ไปเล่นโมต้าจาก BU ได้แซคฮอนนี่จากโปลิสเทโรได้ลอสดาดูบูย่าจากบุรีรัมย์บวกกับ3ตัวที่ยังค้างอยู่นะครับนั่นคือฟิลิปเป้โมริมฟานบูโตสและก็โนโบรุชิบุระก็มีการเปิดตัวโควต้าอาเซียนคนล่าสุดซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วครับอิรฟานฟันดี้ มาเสริมทีมในซีซั่นหน้าก็ถือเป็นนักเตะสิงคโปร์คนแรกที่ได้ย้ายมาร่วมทีมสิงห์เจ้าท่าซึ่งการมาครั้งนี้ก็มาแบบไร้ค่าตัวนะครับหลังจากนักเตะหมดสัญญากับเดอะแรบบิทซึ่งจะหมดในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับเดือนมิถุนายนแต่ว่าท่าเรือก็ชิงเปิดตัวซะก่อนเลยในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขาเองไม่ค่อยลงสนามต่อเนื่องสักเท่าไหร่ครับมีอาการบาดเจ็บรบกวนออดๆแอดแอดเล่นไป19นัดทุกรายการแล้วก็ทำไป1ประตูการย้ายทีมครั้งนี้ก็คาดกันว่าจะทำให้แอนโทเนียแฟนสาวของเขาได้มานั่งชมเกมเปลี่ยนที่กันบ้างนะครับร่วมกับแอนชิลีซึ่งอันนี้อยู่ด้วยกันแน่นอนเพราะว่าทางฝั่งของเควินก็ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับจักรวาลจะมาอยู่ที่แพสเตเดียมแต่ที่สำคัญที่สุดเลยความร้อนแรงจะอยู่ที่แฟนบอลหรือว่าฟอร์มในสนามของการท่าเรือในช่วงต้นซีซั่นก็น่าคิดเหมือนกันนะครับส่วนโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคเนี่ยเตรียมพรีซีซั่นในวันที่ 20 มิถุนายนช่วงปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่หลายทีมเริ่มกลับมาเก็บตัวฝึกซ้อมสำหรับซีซั่นใหม่แล้วนะครับการเปลี่ยนแปลงโค้ชผู้รักษาประตูก็มีเหมือนกันหลังจากที่แยกทางกับทางมิลานเดวิสที่อยู่กับสิงห์เจ้าท่ามาตั้งแต่สมัยของเจเด็ดมีล่าและหากเราสังเกตกันก็คือตัวเขาเนี่ยจะออกมาช่วยสั่งการทีมหลายครั้ง Action เนี่ยไม่แตกต่างจากโค้ชใหญ่เลยนะครับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็ทำให้การท่าเรือได้ลองอะไรใหม่ๆนะครับเพราะไปได้โค้ชประตูอย่างเบโต้ที่แยกทางกับเชียงรายยูไนเต็ดหลังจากหมดสัญญาซึ่งเบโต้เนี่ยนะครับก็จะมีหน้าที่ในการมาปลุกปั้นผู้รักษาประตูที่มีอยู่ในทีมทั้งสมพรยศวรวุฒิศรีสุภาในซีซั่นใหม่ซึ่งเบโต้ก่อนหน้านี้ที่บราซิลเนี่ยตัวเขาก็ทำงานกับปอนเตเปรต้าและก็ได้ปั้นผู้รักษาประตูอย่างอีวานโกเลโรก่อนจะมาเชียงรายแล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับสรานนท์อนุอินรวมถึงอภิรักษ์วรวงศ์2ประตูฝีไม้ลายมือดีของเชียงรายยูไนเต็ดด้วยนะครับซึ่งเชียงรายเองเนี่ยก็จะมีมือหนึ่งคนใหม่น่าจะเป็นฟาฮัดบีรังโหลดที่จะเบียดแย่งกับอภิรักษ์วรวงศ์นี่แหละครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเบโต้เนี่ยจะมาช่วยเติมเต็มสมพรยศที่เพิ่งถูกดันไปเป็นมือ3ทีมชาติไทยได้มากน้อยแค่ไหนรวมถึงสถิติเกมรับของท่าเรือจะดีขึ้นยังไงบ้างจากการติวเข้มผู้รักษาประตูที่มีฟันเฟืองสำคัญในการสั่งการแผงเกมรับด้วยนะครับต่อกันที่ PT ประจวบหลังจากที่เสริมทัพมาแล้ว4รายบาลอสทาเดลี่เอเมรีเชจินีสรุปการถิ่นจอมและธนาเศรษฐ์สุจริตรวมถึงต่อสัญญากับนักเตะที่อยู่ในแผนทั้งแอร์ตอนเตดาบาซี่ปวีตันทัตเตมีธีรพันธ์ผาสุขขันธ์ปฐมชัยเสือสกุลชุติพลทองแท้พลเอกมณีกรเจนเซ่นล่าสุดครับไปคว้าตัวการนรินทร์ถาวรศักดิ์มิดฟิลด์จากกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเข้ามาเป็นคนที่5ในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลซึ่งดีลนี้นะครับตอนแรกเนี่ยประจวบถือเป็นทีมแรกที่ไปขอเปิดโต๊ะเจรจาก่อนแต่ปรากฏว่ามันไม่ลงตัวและลำพูนเนี่ยก็แทรกเข้ามาเพื่อเจรจาแต่คราวนี้ฝั่งลำพูนกลายเป็นว่าตัดสินใจช้าไปหน่อยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการประจวบที่นำโดยนายกเกียร์คุณทรงเกียรติริมอรุณรักษ์แสดงความชัดเจนมากกว่าอัพข้อเสนอขึ้นสุดท้ายก็คว้าตัวการนรินทร์ถาวรศักดิ์ไปร่วมทีมได้สำเร็จขณะที่ลำพูนยื่นข้อเสนอตามมาทีหลังครับแต่กลายเป็นว่าช้าไปทั้งที่ให้ข้อเสนอที่ดีกว่าก็ตามสำหรับฟอร์มของการนรินทร์ในซีซั่นที่ผ่านมาลงสนามให้กับเมืองทองไป33นัดทำไป2ประตูในทุกรายการจะมาเติมเต็มให้กับประจวบได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งผมเชื่อว่าด้วยวัย 27 ปีนะครับน่าจะเข้ามาตามแท็กติกของโค้ชสะสมที่ต้องการมิดฟิลด์ตัวรับขนาดแท้ที่ไล่บอลตัดบอลซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การเล่นเป็นตัวรับอย่างเดียวเพราะว่าการนรินทร์เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งที่เป็นเบอร์ 6 เบอร์ 8 แล้วก็เบอร์ 10 แต่ในแผงมิดฟิลด์ตรงกลางตอนนี้เนี่ยต่อพิฆาตก็คงต้องเคลียร์กันอย่างหนักเลยนะครับโค้ชเตี้ยน่าจะวางรูปแบบการซ้อมเพื่อเห็นคุณภาพของตัวที่มีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นปฐมชัยเสือสกุลนพพลพลคำประสิทธิ์จันทุมที่จองสัมปทานตรงนี้อยู่แล้วตำแหน่งเนี่ยมันก็ดูคาบเกี่ยวกันจ็อบบทบาทวิธีการในสนามแต่ละพื้นที่จะเป็นยังไงอันนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับในช่วง pre-season ถ้าเกิดแบ่งหน้าที่ไม่ชัดเจนส่งลงไปเล่นเนี่ยเกิดความผิดพลาดในการสื่อสารประจวบก็อาจจะออกรูปเดิมในช่วงต้นซีซั่นคือเหมือนจะดูดีเตรียมทีมก่อนชาวบ้านปิดจ็อบก่อนคนอื่นแต่ต้องมารั้งท้ายเหมือนเดิมซึ่งก็เป็นงานที่เหนื่อยอีกแล้วแต่ผมคิดว่าปีนี้เนี่ยได้บทเรียนมา2ซีซั่นติดต่อกันแล้วเอาตัวรอดมาได้ประจวบเองคงไม่ยอมแน่นอนนะครับให้ต้นฤดูกาลมีเหตุการณ์ที่มันซ้ำ2ซ้ำ3เป็นครั้งแล้วครั้งเล่าครับ ส่วนลำพูนวอริเออร์หลังจากที่พลาดกองกลางมาอย่างต่อเนื่องนะครับไล่ตั้งแต่ณัฐนันท์เบี้ยสำริดที่เลือกไปอยู่กับนครราชสีมา การดินถาวรศักดิ์ซึ่งเคยร่วมงานกับอเล็กซานเดรียกามาก็ไปอยู่กับทางประจวบในโควต้าต่างชาติพวกเขาก็คว้ากองหน้าเป็นคนบราซิลบ้านเดียวกับกามานี่แหละครับนั่นคือเจฟเฟอร์สันจากสโมสรบาหลียูไนเต็ดเจฟเฟอร์สันเนี่ยเป็นกองหน้าตัวเป้าขนาดแท้เลยนะครับสมัยเยาวชนเนี่ยก็เล่นให้กับโนโวฮัมเบอร์โกต่อด้วยซาโฮเซ่แล้วก็มีโกอูเด็กซ์รวมถึงบาบาเรนเซ่เอสพีกอริติบ้าแล้วก็อันดาอุสซึ่งหลังจากนั้นในปี 2017 ครับเจฟเฟอร์สันก็ได้ย้ายออกไปเล่นต่างประเทศครั้งแรกกับสโมสรซูริเอมาวันเดอเรอร์สทีมในลีกสูงสุดของมอลตาแล้วก็เริ่มโชว์ฟอร์มเก่งครับจากความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้นกด 12 ลูกกับ 5 แอสซิสต์จากการลงเล่น 35 นัดทุกรายการก่อนที่ 2 ปีต่อมาจะย้ายไปอยู่กับทางซีรายูไนเต็ดครับอีกหนึ่งทีมในลีกมอลตาเหมือนกันแม้ว่าจะได้ลงเล่นเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลแต่ก็ซัดไป 13 ลูกกับ 4 แอสซิสต์จากการเล่น 17 นัดต่อมาครับเขาย้ายไปเล่นด้วยสัญญายืมตัวกับทางฟูไจราเอสซีในลีกของ UAE แต่ฟอร์มเนี่ยไม่น่าประทับใจเท่าไหร่จนต้องกลับมาเล่นกับทางสกีราที่ฟอร์มเนี่ยก็ยังคงฝืดต่อเนื่องอีกในซีซั่น 2020-2021 ต่อมาครับฤดูกาล 2021-2022 เนี่ยเจฟเฟอร์สันกลับมาสู่ฟอร์มที่พอไว้ใจได้กับสกีรานะครับกด 13 ลูก 6 แอสซิสต์และมีโอกาสลงเล่นบนเวที UEFA Europa Conference League ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ทวีปยุโรปเป็นครั้งแรกและพอมาถึงซีซั่น 2022-2023 เนี่ยเจฟเฟอร์สันระเบิดฟอร์มที่ดีสุดในอาชีพการค้าแข่งของเขาด้วยการคว้ารางวัลดาวซันโวลีกมอลตายิง 20 ประตูจากการลงสนาม 25 นัดในลีกซึ่งถ้าเกิดนับสถิติรวมทุกรายการนะครับเขาซัดไป 26 ประตูกับ 7 แอสซิสต์จากการลงสนาม 34 นัดจากนั้นครับฤดูกาล 2023 ถึง 2024 เนี่ยเจฟเฟอร์สันเลือกที่จะไปผจญภัยในลีกอาเซียนเป็นครั้งแรกกับบาหลียูไนเต็ดก็กลายเป็นเพื่อนร่วมทีมของเอเลสดอลเลาะที่ย้ายไปเล่นอยู่ที่นั่นได้ 1 ฤดูกาลกว่าๆแล้วนะครับเป็นหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ของลีกอินโดหลังแยกทางกับสกีราแบบไม่มีค่าตัวซึ่งผลงานกับบาหลีเนี่ยนะครับก็ทำได้อย่างโดดเด่น 15 ประตูในทุกรายการและเป็นดาวยิงสูงสุดของสโมสร เหนือกว่าลิยาสปาโซเยวิช 8 ลูกแล้วก็ปริวัติเอ็มบาก้าที่ซัดไป 7 ลูกแต่เขาเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกแรกในแดนหน้าของโค้ชสเตฟานโนคูกูรานะครับอดีตกุนซือของเชียงรายเพราะว่ามีสาเหตุคือแม้ตัวเขาจะเป็นนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่และยิงได้ดีแต่ขาดเรื่องของการเชื่อมเกมทำให้ยอดการทำประตูของทีมโดยรวมเนี่ยตกลงไปจากซีซั่นก่อนและตัวเขาก็อยู่ครบ 90 นาทีไปเพียงแค่ไม่กี่เกมต้องมาดูฟอร์มว่าพออยู่ในมือของอเลสซานเดรกามาแล้วจะเป็นยังไงโดยเฉพาะการประสานงานในแดนหน้าร่วมกับจูเนียร์บาติสตาที่ย้ายมาจากหนองบัวและก็ใช้แผนไหนในการโจมตีใส่คู่แข่งปิดท้ายครับไทยลีก2กันบ้างนะครับไม่ค่อยได้พูดถึงกันแต่ก็มีดีลที่น่าสนใจนั่นคือนครศรียูไนเต็ดนะครับทีมที่โค้ชธงชัยสุโกกีเนี่ยไปคุมล่าสุดแล้วก็ได้มีโอกาสติวเข้มลูกทีมผ่านไปแล้ว2วันนะครับยังคงมีการเปิดตัวเสริมทัพอย่างต่อเนื่องหลังจากคว้านักเตะใหม่ทีเดียวมากมายเลยนะครับเปิดพรวดมาเนี่ยโอ้โห ครบเลยครับโดยจะเป็นนพพลละครพลนะครับจากบุรีรัมย์ยศวัฒน์มนทากฤษณะดาวกระจาย เคนโตนางาซากิธีรณัฐเริงสมุทรนวมินทร์ชัยประเสริฐอดิเทพชัยศรีอนันต์รณยศมิ่งมิตรวันรณพีเชยคำดีและก็นิราชบูหงาครับนอกจากนี้ครับยังมีการต่อสัญญานักเตะที่โค้ชธงเนี่ยมองว่าจะเป็นเป้าหมายหลักเพื่อพาทีมเลื่อนชั้นทั้งสุขอาภรณ์วงเชียงคำเพลย์เมเกอร์ทีมชาติสป.ลาวอดิศักดิ์เสนสมเอียดบิโรดิโกมารันเยาเพชรรัตน์โชติปาละภูมิพันธ์กันทเนศและก็อดิศรหนูนารวมถึงศิวรุษผลฮิรันซึ่งแน่นอนครับกำลังจะมองถึงการคว้านักเตะต่างชาติที่จะมาเป็นความหวังในการจบสกอร์ซึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นการ comeback เล่นในลีกไทยอีกครั้งของคริสแลงเอริเก้อดีตกองหน้าของสวัสดิ์แคทนครราชสีมา FC ที่เพิ่งหมดสัญญากับ River PL ทำให้ตอนนี้โควต้าต่างชาติของมังกรแดนใต้ใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะครับต้องมาดูกันว่าภารกิจใหม่ของโค้ชธงที่ถูกยกให้เป็นจอมเลื่อนชั้นจะประสบความสำเร็จภายในปีเดียวได้หรือไม่เพื่อตอบโจทย์การขึ้นสู่ลีกสูงสุดของนครศรีที่ผิดหวังมา2ฤดูกาลติดต่อกันแล้วครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยและเรื่องของวงการฟุตบอลไทยกับคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งขอบคุณทุกคนที่ติดตามและขอบคุณนะครับที่กด Subscribe กันเข้ามาจนตอนนี้เนี่ยเข้าใกล้ 300,000 Subscribe แล้วนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารของเราได้นอกเหนือทีมชาติก็คือตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ